สวัสดีครับพี่น้องครับเป็น ที่น่ายินดีครับอย่างยิ่งเลยครับ ไก่ดำภูพานของเรานะครับตอนนี้ได้ไข่มาแล้วครับสองฟองด้วยกันนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็น ไก่ดำภูพานที่เราเลี้ยงเพาะมาด้วยกับมือนะครับ เจ้าโต้งได้ยินเสียงขันของเจ้าโต้งเมื่อกี้ครับนี่คือเจ้าโต้ง รุ่นที่สองครับนี่รุ่นแรกก็ เรานี้นะครับที่ หมา ตัวร้ายครับที่ได้ กินรุ่นพี่ของมันไปนะครับยี่สิบสองตัวยี่สิบสามตัวนะครับแต่นี้รุ่นที่สองครับเนี่ย ต่อเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วครับพร้อมไข่แล้วนะฮะ นี่มีภูดำ ภูพานรุ่นหนึ่งนะครับใช่ไหมฮะ สีดำเลยเนี่ย ดำทั้ง สีดำรุ่นหนึ่งครับรุ่นสองก็สีขาว รุ่นสามก็เป็นออกสีเหลืองเหลืองทองนะครับพี่น้องเห็นไหมฮะ เหลืองทองสอง สะรุ่นหนึ่งสองสามนะครับเนี่ย หนึ่งสอง สามครับเนี่ยฮะ ก็น่าจะเป็นไข่ตัว รุ่นสองมากกว่านะครับเพราะรุ่นสองมันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วครับ แต่รุ่นหนึ่งกำลังจะเป็นหนุ่ม รุ่น รุ่นสามก็เหมือนกันครับ รุ่นสามนี่รับมาจากภูพานราชนิเวศเลยนะครับพี่น้อง เขาให้มาสี่ไอ้หกตัว แปดแปดตัวครับแปดตัว ตัวเหลืองทองนี่สี่ตัวแต่ตาไปสองแล้วก็นั่นอีกสี่ตัวขาวเนี่ยครับตัวขาวเนี่ย ขาวเล็กๆอีกสี่ตัว ฮะ ก็เป็นแปดตัว ส่วนนี้ก็มาจากบ้านมะนาวของเราเนี่ย เนี่ยทำภูพานแต่กลายไปนิดนึงนะ ขนจะแซมๆด้วยไก่พื้นบ้านนะฮะ แต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันคือตัวเป็น ดำแท้ๆเลยนะครับอยู่ที่บ้านมะนาว เป็นน่าดีใจครับนี่ เริ่มไข่แล้วครับเนี่ยสองฟองครับเห็นเห็นเนี่ย ดูที่ครับว่าแม่หนึ่งจะไข่กี่ฟอง แม่ก่อนไข่ไปเจ็ดฟองนะครับตอนนี้ได้นำไปฟักแล้ว การเก็บไข่หน้านี้ก็เจ็ดวันถึงเก็บทีนึงครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็สามวันเก็บที แต่ที่ผ่านมาหน้าร้อนของเรามีปัญหาครับร้อนจัดๆครับไข่ มันจะเน่าครับฟักไม่ได้ผลครับหน้าฝนโอเคครับที่ผ่านมาก็รุ่นนี้ก็ออกฟักในหน้าฝนนะครับชุดนี้ฮะชุดที่ออกมาเนี่ยหนึ่งสองสาม เนี่ย โต้งขัน เราขังตัวโต้งไว้ในสองตัวที่เหลือเป็นตัวเมียนะครับ เป็นพี่น้องกับชุดนี้ครับ แต่ข้างหน้าเราจะไม่ได้ครับเราต้องหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากตัวที่อื่นมาผสมกันแล้วครับเพราะว่าถ้าเอาพี่เอาน้องผสมกันไม่เป็นไก่ชิดครับไก่ ไก่ตัวเล็กครับ ทำให้สายพันธุ์มันด้อยไปนะครับพี่น้อง เราต้องหาสายพันธุ์ที่อื่นมาผสม อย่างที่บ้านมะนาวบ้างหรือว่าที่ในกลุ่มของคนเลี้ยงไก่ดำด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ